ทุกคนครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่โครงการ iconature พระราม2เทียนทะเลของปริญสิรินะครับ โครงการนี้มี 2 เฟส เฟสแรกเนี่ยมันปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว ผมเคยพาทุกคนมาดูเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ในเฟสแรก ต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้ริมถนนที่เมื่อก่อนผมพาทุกคนมาดูยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นซุ้มต้นไม้ ให้ความร่มรื่น ลูกบ้านออกมาเดินออกกำลังกายขี่จักรยาน หรือจอดรถไว้ที่หน้าบ้าน มันก็จะได้รับความร่มรื่นแบบนี้ ซึ่งเนี่ยคือหัวใจในการพัฒนาโครงการของปริญสิริเขา ในปัจจุบันเนี่ยโครงการนะเขามีเฟส2ซึ่งมีรูปแบบบ้านเป็นแบบใหม่หมดเลยนะครับ เขาทำมาเป็นยังไงมาครับ ผมจะพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ ตัวป้อมรปภ.ด้านหน้าก็ค่อนข้างมาตรฐานนะ ก็จะมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ประตูป้อมรปภ.จะเป็นระบบประตู 2 ชั้น คือจะมีรั้วกั้นไม้กระดก แล้วเวลากลางคืนเนี่ยที่มันดึกๆหน่อยพ้นระยะที่เป็นช่วงที่ลูกบ้านเข้าออกเยอะๆแล้วเนี่ย ก็จะมีประตูรั้วเหล็กปิดกั้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ส่วนตัวลูกบ้านเนี่ยจะเป็นระบบ Easy Pass ขับรถเข้ามาใกล้ๆเนี่ยประตูมันเปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ Visitor ก็แลกบัตรปกติ ข้างๆกับป้อมรปภ.เนี่ยเขาจะมี Facility ที่เป็น Main Facility อันหนึ่งของที่นี่มันคือ Clubhouse ครับ ตัวอาคาร Clubhouse ของเขาเนี่ยจะเป็นอาคารชั้นเดียวนะ แต่จะทำออกมาเป็นเพดานสูง ให้มันมีความโปร่งโล่งใช้งานได้สบายหน่อยนะครับ ส่วนตัวอาคารเนี่ยก็จะยกระดับสูงขึ้นมาจากพื้นปกติด้วย เพื่อให้เวลาลูกบ้านเดินขึ้นมาใช้งานเนี่ยจะได้แบบมีมิติการใช้งานที่มันแยกออกไปจากส่วนของพื้นที่ด้านนอก เวลาคนผ่านไปผ่านมาจะได้มองเห็นได้ยากหน่อย เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้เสริมเพื่อพรางสายตาเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ของอาคารเวลาเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสซึ่งเป็นห้องกระจกติดแอร์สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตลอดสำหรับตัวลูกบ้านนะครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะมีลานอเนกประสงค์ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ แยกสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะครับ ความกว้างของเขาอยู่ประมาณ 14 เมตร ความยาวของเขาเนี่ยรวมทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 19 เมตรครับว่ายออกกำลังกายหรือเล่นน้ำในตอนกลางวันได้อยู่แล้วนะครับ แต่รูปแบบของสระเนี่ยมันจะอยู่บนพื้นที่ที่เป็นค่อนข้าง outdoor ไม่ค่อยมีพวกร่มเงาหรือ shading เวลามาใช้งานก็ควรจะมาใช้งานช่วงเช้าหรือช่วงเย็นน่าจะดีที่สุดนะครับ ภายในคลับเฮาส์เนี่ยจะมีล็อบบี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้ลูกบ้านมานั่งอยู่ในห้องแอร์ด้วย ก็จะมีพื้นที่ที่จัดวางเป็นเคาน์เตอร์กาแฟเครื่องดื่มอะไรต่างๆ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับให้นั่งกระจายเป็นจุดๆ พื้นที่ตรงนี้เวลามองออกไปจะเห็นตัวสระว่ายน้ำดังนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆเขามาเล่นน้ำหรือเวลาเราพาลูกหลานมาเล่นน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะมานั่งอ่านหนังสือจิบชา นั่งรอดูเด็กเขาเล่นน้ำในบริเวณตรงพื้นที่ตรงนี้ได้ ส่วนห้องน้ำจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงพร้อมส่วนเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างๆ แยกไว้ให้อยู่แล้วครับ ทุกคนครับพอเข้ามาที่เฟส2เนี่ยจะมีป้อมรปภอีกชุดหนึ่งคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยแยกเฟสกันนะฮะซึ่งอันนี้จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยในบ้าน ได้ดีกว่าโครงการที่มีป้อมรปภที่แค่ข้างหน้าอย่างเดียว ส่วนถนนของตัวโครงการเนี่ยถนนเมนจะกว้าง 12 เมตร ส่วนถนนซอยจะกว้าง 9 เมตรครับ แต่มันไม่ใช่แค่ถนนกว้างหรือแคบอย่างเดียวเวลาเราเปรียบเทียบโครงการของปริญเราต้องดูบริบทของถนนด้วย เพราะว่าที่ปริญสิริเนี่ย ข้างๆถนนเนี่ยเขาจะพยายามปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ทั้งซอยและตัวถนนหลักเลย ซึ่งในเฟสนี้ต้นไม้หลักที่เขาปลูกไว้ให้จะเป็นต้นคูณชมพู ซึ่งให้ดอกสีชมพูนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นเฟส2ตรงใจกลางเฟสเลยเนี่ย เขาจะมีสวนสาธารณะขนาดประมาณ1ไร่ด้วย ตัวสวนสาธารณะของเขาเขาจะทำเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาไว้ให้ ซึ่งต้นไม้ใหญ่ของที่เนี่ยจะมีพวก ต้นกัลปพฤกษ์ต้นชัยพฤกษ์รัตนพฤกษ์อะไรต่างๆ ซึ่งจะให้ดอกสีสันที่มันแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเกือบจะตลอดปีจะมีไม้ใหญ่ที่ให้ดอกให้ร่มให้เราตลอดทั้งปีครับ ทุกคนครับสวนของปริญสิริที่เป็นสวนส่วนกลาง นอกจากไฮไลท์ที่เขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ดอกในแต่ละ season ที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย มันยังมีเรียกว่าวงเวียนน้ำพุอยู่ตรงกลางสวนด้วย ตัววงเวียนน้ำพุเนี่ยมันถือเป็นลานอเนกประสงค์ ซึ่งเด็กๆ หรือผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะมานั่งเล่นได้ แน่นอนไม่ได้นั่งเล่นตอนกลางวันที่แดดร้อนๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดโล่ง แต่ตอนเช้าและตอนเย็นเวลามาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันรอบสวนหรือรอบหมู่บ้านแล้วเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนสบายๆ มีน้ำพุอยู่ใจกลางสวนแบบนี้ครับ ทุกคนครับบ้านของที่นี่จะออกแบบใหม่ให้เป็นแนวแบบ American cottage หน้าตาจะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ 57 ตารางวาขึ้นไป ขนาดบ้านเนี่ยเขามี 2 แบบซึ่งจัดออกมาใกล้เคียงกันมากก็คือ 157 ตารางเมตรกับ 165 ตารางเมตร ข้อแตกต่างคือห้องนอนกับวิธีการจัดครับ คือตัว 157 ตารางเมตรเนี่ยจะทำมาเป็น 3 ห้องนอน ส่วน 165 จะทำมาเป็น 4 ห้องนอนครับ ส่วนรูปแบบบ้านภายในจะคล้ายกันมาก ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนไปดู ราคาแพ็กเกจของบ้านที่เนี่ยจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.6 ล้านถึง 6.2 ล้านบาทครับ ตัวบ้านเนี่ยเขาจะจัดออกมาเนี่ยให้มันมีพื้นที่สวน ซึ่งอันนี้ยืดหยุ่นแล้วแต่ที่ดินว่าแปลงไหนใหญ่แปลงไหนเล็ก แต่ส่วนมาก standard แล้วเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สวนรายรอบบ้านเลย แล้วประตูเนี่ย ก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ เลื่อนง่ายๆ ใช้นิ้วเดียวเลื่อนก็ได้พรืดแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราจะติดตัวมอเตอร์สำหรับเลื่อนอัตโนมัติเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนจอดรถเนี่ย จอดรถได้ 2 คัน ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรอ่ะจริงๆก็จอดรถใต้ชายคาเกือบจะทั้งคันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต่อให้มันมีกันสาดเพิ่มออกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้ ก็จะทำให้เรากันแดดได้มากขึ้นด้วย ส่วนเวลาเราเข้าออกเนี่ยมันจะมีเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้ ซึ่งเขาจะทำเอาไว้เนี่ยแบบแนวอเมริกันอเมริกันหน่อย ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลัก ซึ่งเป็นชุดประตูทางเข้าหลักชุดเดียว ซึ่งเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอบ้านโล่งๆแบบนี้ เพราะบ้าน standard เนี่ยเขาขายบ้านเปล่าแบบโล่งๆนะครับ ส่วนภายในเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะดูให้มันเข้าใจบ้านง่ายๆ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาจัดตกแต่งไว้ดีกว่าครับ ประตูทางเข้าหลักจะมีชุดเดียวอยู่ติดกับส่วนของเฉลียงหน้าบ้าน ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเก้าอี้มานั่งวางข้างนอกนะ เป็นพื้นที่แบบนั่งชมสวนหน้าบ้านได้เหมือนบ้านฝรั่ง ส่วนตัวประตูเนี่ยเขาจะให้มาเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ชอบประตูกระจก ฉันชอบเป็นประตูไม้บานใหญ่ๆ นี่ก็ไปเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไร หรือถ้าจะเสริมพวกเรื่องของความปลอดภัยก็ใส่พวกรางเลื่อนเหล็กดัดเข้าไปเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราสามารถจะติดมุ้งลวดเพิ่มได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เวลาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอส่วนของ living area หรือพื้นที่นั่งเล่นรับแขกนั่นเอง ผนังทางด้านนี้เขาวางเป็นที่วางทีวี วางเป็น sideboard แบบนี้ ในความเป็นจริงเราจะบิ้วเต็มพื้นที่ก็ได้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เขาจะทำเป็นกระจกช่องแสงสองฝั่ง เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านเดี่ยวอ่ะ มันจะมีพื้นที่รายรอบที่เป็นพื้นที่สวนของเราอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มช่องแสงเข้าไปในบ้านเยอะๆเนี่ย มันช่วยทำให้บ้านมันสว่างขึ้นครับ พอบ้านมันสว่างขึ้นมันจะดูบ้านโล่งขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะวางเป็นโซฟานั่งเล่นดูทีวีรับแขกได้ ระยะดูทีวีเยอะอยู่ประมาณสักเกือบๆจะ 4 เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราใส่ทีวีจอใหญ่ได้ แล้วก็โซฟาเนี่ยพื้นที่มันยืดหยุ่นมากพอ ที่เราจะวางโซฟาตัว L ให้เรานอนเล่นเอกเขนก พักผ่อน ดูซีรีส์อะไรต่างๆกับครอบครัวที่พื้นที่ตรงนี้ได้ครับ ส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกันทางด้านนี้ จะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร 6 ที่นั่ง ซึ่งตัวตำแหน่งการวางเนี่ยมันอยู่ติดกับพื้นที่ด้านหลัง ซึ่งด้านนี้จะทำเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่เผื่อเราจัดสวนทางด้านหลังได้ บ้านแต่ละหลังเนี่ยพื้นที่สวนมันจะไม่เท่ากัน ถ้าบ้านที่มีพื้นที่สวนด้านหลังและด้านข้างเยอะเนี่ยเราก็จัดได้อย่างเต็มที่หรือจะอาจจะต่อเชื่อมพื้นที่เป็นสระเป็นบ่อปลาทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆก็ได้ ตรงนี้เขาก็เลยทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนที่ให้เราสามารถที่จะเดิน access ออกไปยังพื้นที่สวนด้านข้างบ้านได้ครับ พื้นที่กินข้าวตรงนี้ เขาจัดออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าทางฝั่งนี้เขาทำเป็นเหมือนกับเก้าอี้ยาวเป็นเบนช์ซึ่งไอตัวเก้าอี้ยาวที่เป็นเบนช์แบบนี้มันประหยัดพื้นที่ เพราะว่ามันไม่ต้องมีการเลื่อนเก้าอี้เข้าๆออกๆไม่เสียระยะในการเดินอ้อมเข้านะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ที่แบบเก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆ ได้ด้วย มันประหยัดพื้นที่ใช้งานแล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เวลา เราไม่ได้กินข้าว แล้วเราแบบอยากจะ work from home อยากจะนั่งทำงานที่บ้านอะไรต่างๆ โต๊ะตัวนี้มันจะกลายเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ของเราได้ด้วยนะครับ หยิบคอมออกมานั่งทำงานดูทีวีไปได้ ชมสวนไปได้ ซึ่งพื้นที่แบบนี้มันอเนกประสงค์กว่า แนะนำให้เลียนแบบเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าการจัดพื้นที่แบบนี้สำหรับบ้านที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากอะพื้นที่ทุกตารางเมตรเนี่ยเราควรจะจัดให้เราใช้งานได้หลากหลาย ไม่ใช่ใช้งานแบบอันนี้กินข้าวอย่างเดียว อันนี้ทำงานอย่างเดียว มันรู้สึกว่าเสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์ ตัวโต๊ะรับประทานอาหารและโต๊ะอเนกประสงค์ตรงนี้ มันมีเทคนิคการออกแบบในการเชื่อมโยงพื้นที่ที่น่าสนใจ ด้วยเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับ ตัวเคาน์เตอร์ไอ้นี้ที่เราเห็นเนี่ยเห็นเขาวางพวกของตกแต่งไว้อะไรต่างๆ ที่เป็นปลาวาฬเนี่ยนะ ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเราไม่วางพวกวัสดุตกแต่งซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เราวางพวกของใช้หนังสือลำโพงอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นเรียกว่า work area ตรงนี้วางของนั่งทำงาน แถมยังทำเป็นพื้นที่ ที่กั้นส่วนการใช้งานอีกโซนหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าห้องอเนกประสงค์ได้ด้วย พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นผนัง เก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆ ของที่เราจะหยิบใช้เวลาเราทำงานเราวางไว้ตรงนี้ ของที่เราต้องการเก็บซ่อนจากสายตาของคนทั่วๆไปแล้วก็เก็บไว้ในตู้ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดโล่งเชื่อมโยงพื้นที่ให้บ้านมันดูโล่งๆแบบนี้ได้ แต่วันไหนที่เราอยากจะปิด ตรงนี้ผมแนะนำให้ทำเป็นบานเฟี้ยมนะเป็นบานเฟี้ยมเหมือนหน้าต่างบานเฟี้ยมอ่ะพับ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 เก็บ เวลาเราจะปิดเราเลื่อนมาปรึ๊ด ก็ปิดเป็นผนังปิดแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ใส่เป็นประตูไว้ ประตูก็บานเฟี้ยมเหมือนกัน เลื่อนมาปุ๊บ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 เก็บไว้ด้านข้างแบบนี้ เวลาจะปิดก็ปุ๊บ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 เลื่อนมาปิดตรงนี้แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ตรงนี้พอปิดหน้าต่างตรงนี้ปิดประตูตรงนี้ ห้องนี้มันกลายเป็นห้องนอนเล็กๆได้นะ หรือกลายเป็นห้องสงบสงบห้องทำงานหรือห้องแบบเวลาแขกไปใครมาเพื่อนเมากลับบ้านไม่ได้ก็นอนนี่ได้เลย ตรงนี้ที่เขาทำไว้ให้ดู ก็วางเหมือนกับ ที่นอนเล่นน่ะเตียงแบบ3 ฟุตครึ่งเอาไว้ซึ่งมันไม่ใช่เป็นห้องนอนจริงจังอยู่แล้วแต่มันเอาไว้แบบเวลาเราทำงานอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะร่างกายต้องการการพักผ่อนเราก็เดินมาแล้วก็เปิดแอร์ห้องนี้อาจจะติดแอร์เล็กๆไว้ตัวหนึ่งนะแล้วก็เปิดแอร์เล็กๆของเราแล้วก็นอนตรงนี้สักงีบหนึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ออกไปทำงานใหม่ได้ หรือเพื่อนมาบ้านแขกมาบ้านไม่มีที่นอนแล้วจำเป็นต้องนอนก็นอนตรงนี้ก็ได้มันจะกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนอเนกประสงค์ที่คนในบ้านน่าจะใช้งานได้อย่างแบบอเนกประสงค์ที่สุดอันนึงครับ อย่างไรก็ดีอย่างที่ผมบอกไปว่าบ้าน157ตารางเมตรกับบ้าน165ตารางเมตร มันขนาดใกล้เคียงกันและมีวิธีการจัดที่คล้ายกันมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยทำเป็นห้องนอนจริงจังผู้สูงอายุหรือห้องนอนเด็กหรืออะไรต่างๆมันมีวิธีจัดที่ทำให้พื้นที่ข้างล่างทำเป็นห้องนอนได้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลังนึงครับ บ้านอีกหลังหนึ่งจะตกแต่งแปลกแตกต่างกันออกไปนะครับบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยขนาด165ตารางเมตรเปิดประตูเดินเข้ามาจะเจอส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่นั่งเล่นพักผ่อนดูทีวีขนาดและมิติการจัดเนี่ยคล้ายๆกันครับส่วนตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารซึ่งอยู่ทางด้านหลังของบ้านมีพื้นที่เดินออกไปด้านข้างบ้านเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะวางเป็นเก้าอี้ยาวแต่อารมณ์จะแตกต่างกันละเพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นว่า มันไม่มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ที่วางไว้ตรงนี้แล้วแต่จะกลายเป็นผนังทึบแทนเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาจัดให้มีห้องนอนอยู่ด้านล่างด้วย ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่เราว่าเราจะจัดตามแบบไหนนะครับอันนี้เขาจัดให้ห้องข้างล่างเนี่ยมันมีห้องนอนอยู่ห้องนึงตรงนี้ใส่เป็นประตูกระจกบานเลื่อนเพื่อต้องการประหยัดพื้นที่และก็ต้องการให้ประตูมันกว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะถ้าเป็นประตูสวิงเนี่ยมันจะกินพื้นที่ในการเปิดปิดและก็มันจะได้ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เหมือนประตูบานเลื่อนนะครับส่วนพื้นที่ห้องนี้เขาก็จัดเป็นห้องนอนแต่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะตรงนี้ก็จะสามารถที่จะวางเตียง5ฟุตไว้ได้มีหัวเตียงทางด้านนู้นบิ้วเป็นพวกตู้เสื้อผ้าซึ่งก็ไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่เพราะว่าห้องนี้ดีไซน์ไว้สำหรับห้องนอนชั่วคราวไม่ได้แบบอยู่เป็นจริงเป็นจังมากนักส่วนปลายเตียงเนี่ยติดทีวีแขวนผนังได้แต่ถ้าจะวาง sideboard ก็อาจจะแคบเกินไปหน่อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้และดึงแสงธรรมชาติเข้ามาได้แต่วันไหนที่เรารู้สึกว่าแสงมันเข้ามาเยอะไปเราอยากจะให้มันมิดชิดกว่านี้จริงๆไม่ต้องติดม่านก็ได้เราติดเป็นไอเดียแบบเขาก็ได้เขาทำเป็นผนังกระจกบานเลื่อนพอเลื่อนปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกันแสงได้สนิทกว่าการที่เราปิดม่านครับ ที่บ้านหลังนี้สามารถที่จะทำห้องนอนเล็กไว้ที่ชั้นล่างได้ เนื่องมาจากว่าเขามีห้องน้ำ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ใต้กับส่วนของพื้นที่บันได ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้งานได้ปกตินะ มีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็มีส่วนของ shower box ยืนอาบน้ำได้ มีขนาดเหมือนกับห้องน้ำที่ใช้งานได้จริงจังทั่วไป ซึ่งจะแตกต่างไปจากบ้านหลาย ๆ ที่ที่ข้างล่างจะทำเป็นห้อง powder room ไม่มีส่วนอาบน้ำครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น signature ในยุคหลังๆของตัวปริญสิริแล้ว คือการใช้สอยพื้นที่ใต้บันได ปกติพื้นที่ใต้บันไดของบ้านส่วนใหญ่ที่ทำเขาจะทำเป็นห้องเก็บของธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ของปริญสิริเนี่ยก็จะทำให้ดูว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะ อันนี้เขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์วางของกระจุกกระจิก อันนี้ทำเป็นตู้เก็บรองเท้าเล็กๆได้ ส่วนตรงนี้ทำเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ ซึ่งในความเป็นจริงมันขึ้นอยู่กับจินตนาการและขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละบ้าน ว่าพื้นที่ตรงนี้อยากจะใช้เป็นอะไร เราก็สามารถที่จะออกแบบได้ เป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้ ไม่จำเป็นว่าต้องทำเฉพาะห้องเก็บของใต้บันไดเหมือนบ้านทั่วๆไปที่เขานิยมทำกันก็ได้ครับ พื้นที่ห้องครัวจะอยู่ติดกันนะ อยู่ทางด้านนี้ ตัวห้องครัวของที่นี่จะใส่เป็นประตูบานสวิง แต่เป็นประตูบานสวิงที่เป็นกรอบอลูมิเนียม แล้วก็กรุกระจกไว้แบบนี้ เพื่อให้เรามองเห็นกันและกัน เวลาเราเปิดเข้าเปิดออกมันจะได้ไม่อันตราย ถ้าเกิดว่าเป็นประตูทึบเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วคนกำลังต้มผัดแกงทอดหรือถือชามแกงอยู่มันอาจจะกระแทกกันได้นะครับ แบบนี้มันใช้งานปลอดภัยกว่า และประตูอลูมิเนียมลักษณะแบบนี้มันจะมีการซีลเก็บขอบงานที่ค่อนข้างจะเรียบร้อย ไม่โก่งไม่บวม ดังนั้นเนี่ยเวลาเราปิดประตูแล้วเนี่ยมันจะสนิทมาก ไม่ต้องกังวลว่าจะมีจิ้งจก แมงสาบจากห้องครัวเข้าไปยังส่วนของพื้นที่บ้านหรือเปล่า ซึ่งแนะนำให้ติดประตูแบบนี้นะครับ ส่วนภายในครัวก็จะมีพื้นที่ใช้สอยพอประมาณไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็น มีบิ้วเป็นพื้นที่เก็บของไว้หน่อยนึง ทางด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารทำอาหาร ก็จะมีอ่างล้างจานอยู่ติดกับส่วนของหน้าต่างที่รับช่องแสงเข้ามาแบบนี้ ห้องนี้จริงๆตอนนี้เนี่ยมันก็สว่างพอประมาณเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องไปติดไฟเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวเตานะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดูดควันติดไว้แบบนี้นะครับ ครัวในพื้นที่ขนาดนี้ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยพอสำหรับบ้านที่ทำครัวจริงจังหรอก ดังนั้นเราอาจจะมีครัวนี้สำหรับทำอะไรเบาๆ หรือเก็บพวกข้าวของอะไรที่เก็บไปในบ้านก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เขาจะทำครัวกันก็มักจะไปต่อเติมทำกันหลังบ้านที่มีพื้นที่ออกไปข้างนอกแบบนี้ครับ ทุกคน บ้านนี้มันเป็นบ้านเดี่ยว ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ด้านหลังบ้านค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ตัวโครงการเนี่ยเขาจะทำพื้นที่ออกมาให้นิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต่อเติมพื้นที่เพื่อวางเป็นชุดครัว ล้างจานให้แม่บ้านมาทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆ เราก็อาจจะทำพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเทพื้นที่ข้างหลังเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่ใช้งานหลังบ้านเพิ่มเติมได้ครับ พื้นที่ชั้น2เนี่ย ก็จะมีห้องนอนอยู่3ห้องนะ ห้องนอนเล็กห้องที่1ห้องนอนเล็กห้องที่2แล้วก็ห้อง master bedroom ห้องนอนเล็ก2ห้องเนี่ยจะใช้ห้องน้ำร่วมกันคือตรงนี้ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างมาตรฐานแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของ American Standard ครับ อันนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard ใส่เคาน์เตอร์เล็กๆมาสำหรับวางข้าวของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่ใช้ในห้องน้ำนะครับ แล้วกระจกอาจจะติดมาให้แบบกระจกบานขนาดใหญ่ เห็นตัวเองได้เต็มที่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ shower box ยืนอาบน้ำมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ ตัว shower box เนี่ยเขาไม่ได้ติดฉากกั้นอาบน้ำมาให้ ผมแนะนำให้ลงทุนนิดนึงติดเป็นฉากกั้นกระจกนิรภัย เวลาใช้งานห้องน้ำมันจะกันส่วนเปียกส่วนแห้งได้ดี แล้วห้องน้ำมันจะสะอาด ลงทุนทีเดียวใช้ได้ระยะยาวดีกว่าครับ ส่วนห้องนอนที่เล็กที่สุดของบ้านนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดพอประมาณ วางเตียง 5 ฟุตไว้แบบนี้ยังเหลือพื้นที่ระยะรอบเตียงได้ ปลายเตียงติดทีวีแขวนผนังได้ หน้าต่างมี 2 ฝั่ง ดังนั้นเวลาเปิดหน้าต่างทั้ง2ฝั่งจะทำให้ลมโฟลผ่านตัวห้องนี้ได้ง่ายๆครับ พื้นที่ตรงนี้เขาก็ทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นพื้นที่สำหรับเป็นโต๊ะนั่งทำการบ้านทำงานของเด็กๆเขา ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันมีแสงธรรมชาติส่องผ่านตรงนี้มา ช่วยให้เขามีแสงสว่างเพียงพอต่อการทำงานของเขาครับ ส่วนห้องนอนเล็กอีกห้องนึงอ่ะจะเป็นห้องนอนรองแล้วแหละ ห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าต่าง2ฝั่งเหมือนกันนะครับ เปิดทั้ง2ฝั่งลมโฟลว์เหมือนกันนะครับ เตียงอ่ะวางเตียง5ฟุตก็ยังเหลือพื้นที่เยอะแยะพอสมควร ปลายเตียงติดทีวีแขวนผนัง และวาง sideboard ได้ด้วยซ้ำ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ยืดหยุ่นสำหรับทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็ส่วนตรง พื้นที่ติดผนังทางด้านนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่นั่งทำงานอเนกประสงค์ได้ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ ซึ่งก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะกว่านะครับ ห้องนอนของที่นี่ที่อยู่ชั้น2 ขนาดมันไม่เท่ากันเลย มีขนาดเล็ก มีขนาดกลาง มีขนาดใหญ่ที่เป็นห้อง master bed อันนี้จะสร้างความลำบากใจให้พ่อแม่มาก สมมุติว่าเรามีลูก2คนเนี่ย ใครควรจะได้ห้องนอนที่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ใครควรจะได้ห้องนอนที่มีห้องนอนขนาดเล็ก ซึ่งอันนี้ คุณพ่อคุณแม่ต้องไปบริหารจัดการให้ดีนะครับ จริงๆแล้วจำเป็นจริงๆอาจจะให้เด็กเขาอยู่ห้องเดียวกันก็ได้นะครับ แล้วห้องอีกห้องหนึ่งก็ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ไป ซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นการแก้ปัญหาเรื่องความแฟร์ไม่แฟร์กับลูกทั้งสองคนได้ครับ ห้อง Master Bedroom จะอยู่ทางตอนหน้าของบ้านนะครับ ซึ่งวิธีการจัดของเขาเนี่ยเขาก็วางเตียง 6 ฟุตมาตรฐานไว้กลางห้อง ปลายเตียงวาง sideboard วางทีวีแขวนผนังไว้ได้แบบนี้นะครับ พื้นที่ทางด้านนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งเขาจะวางเป็นเก้าอี้นั่งเล่นพักผ่อนอยู่ริมหน้าต่างแบบนี้ เพราะหน้าต่างมันจะมี2ฝั่งเหมือนกันนะครับ หน้าต่างฝั่งหัวเตียงกับหน้าต่างฝั่งข้างห้อง เปิดแล้วลมก็โกรกเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็นั่งทำงานอะไรต่างๆได้ คือบ้านตัวอย่างเขาก็จัดง่ายๆ ให้ดูเป็นไอเดียเฉยๆแหละว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน แต่ในความเป็นจริงถ้าเป็นบ้านของเราเองเราสามารถที่จะมีพื้นที่ในการจัดแบบนี้ เราควรจะจัดให้มันยืดหยุ่นได้ แล้วก็ใช้งานได้เยอะๆเลยนะ อย่างเช่น ตรงนี้แทนที่เราจะทำแบบนี้ เราสามารถที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์ที่มันเตี้ยกว่านี้หน่อยนึงเป็นเคาน์เตอร์ที่มันเตี้ยลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ลากยาวเลาะริม ผนังมาเป็นตัว U เลย แปลว่าอะไร แปลว่าพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่านหนังสืออะไรต่างๆ พร้อมกันหรือทำงานพร้อมกันกับตัวภรรยาเราได้ ภรรยาเราอาจจะยึดตรงนั้นเป็นพื้นที่นั่งแต่งตัวแต่งหน้าทำงานอะไรของเธอไป ของเราก็จะมีหน้าต่างของเราตรงนี้แบบนั่งดูพื้นที่ด้านหน้า อ่านหนังสือมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาดูต้นไม้ดูดอกไม้ของเราที่ปลูกไว้หน้าบ้านก็ได้พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่แบบโต๊ะยาววางของจุกจิกหนังสืออะไรต่างๆได้เยอะแยะมากกว่าที่เราจะจัดแยกแบบนี้ตามมาตรฐานของบ้านตัวอย่างทั่วไปนะครับเพราะพื้นที่ของบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่ประมาณ165ตารางเมตรเองดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้ละเอียดจะได้ใช้สอยพื้นที่ได้คุ้มครับส่วนพื้นที่โซนถัดมาทางด้านนี้ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวละตรงนี้ก็จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าตัว U นะครับเก็บเสื้อผ้าอะไรต่างๆได้เยอะพอประมาณนะครับส่วนทางด้านนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่เพราะมันเป็นตัวระเบียงบ้านนะครับตัวระเบียงนี้เปิดออกมาปุ๊บอ่ะจะมีพื้นที่ระเบียงซึ่งออกมาใช้งานได้จริงนะ มานั่งเล่น อ่านหนังสือจิบชากาแฟอะไรต่างๆในบางวันที่แดดร่มลมตกเราออกมานั่งได้แต่พื้นที่ตรงนี้ผม strongly recommend คือแนะนำอย่างมาก ให้ปลูกต้นไม้เพิ่มเป็นไม้กระถางนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่แต่งตัวแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เดินเข้าไปยังส่วนของห้องน้ำเราควรจะมีพวกต้นไม้สูงหน่อยเพื่ออำพรางสายตาจากคนภายนอกให้มองเข้ามาแล้วไม่เห็นพื้นที่ภายในถนัดนะครับไม่งั้นเราก็ต้องพึ่งม่านแบบปิดม่านตลอดเวลาครับ ตัวห้องน้ำจะอยู่ติดกันทางด้านนี้ซึ่งขนาดของห้องน้ำเนี่ยก็จะใหญ่กว่าห้องน้ำเมื่อกี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ของ American Standard พื้นที่ที่เป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของอะไรต่างๆแล้วก็มีพื้นที่ shower box ยืนอาบน้ำนะครับตัวหน้าต่างเปิดระบายอากาศจะอยู่ตรงนี้ซึ่งเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยนอกจากแสงธรรมชาติช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วเนี่ยมันยังช่วยทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศให้ห้องน้ำมันสะอาดขึ้นด้วยครับ ทุกคนครับพาดูโครงการกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้นะครับ โครงการ iconature พระราม2เทียนทะเลเนี่ยตัวนี้เป็นเฟส2ละ เฟสแรกของเขาเนี่ย มันเสร็จไปตั้งสักเกือบจะ5ปีแล้วลูกบ้านทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆจนตอนนี้ปิดการขายเฟส1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเวลาใครมาดูโครงการในเฟส2สามารถขับรถหรือเดินดูพื้นที่ของเฟส1ได้ว่าเขาดูแลโครงการเป็นยังไงต้นไม้ที่เขาปลูกไว้มันเป็นยังไงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโครงการเฟส2เพราะเราจะเห็นตัวอย่างของรุ่นพี่เฟส1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวทำเลของตัวโครงการอยู่ซอยเทียนทะเล19ซึ่ง คนในย่านนี้ก็จะรู้จักดีอยู่แล้วละถนนเทียนทะเลเนี่ยมันเป็นเส้นทางหลักอันนึงที่ใช้ ในการสัญจรไปนู่นไปนี่และเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่มีคนอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ ทำเลตรงนี้เหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านเทียนทะเลหรือพระราม2หรืออยู่ในโซนพระราม2นี้นะครับแพ็กเกจของบ้านเนี่ยมันอยู่ที่ราคาประมาณสัก 5-6 ล้านยังไม่รวมงบตกแต่งนู่นนี่นั่นต่างๆถ้าเราจะซื้อบ้านหรือเป็นเจ้าของที่เนี่ยควรจะมีงบประมาณอยู่ในกระเป๋าสักประมาณ 6-7 ล้านเป็นอย่างน้อยครับ ส่วนตัวโครงการของปริญสิริในทุกโครงการเขาจะมี signature เป็นของตัวเองแล้วรวมถึงตัวโครงการ iconature พระราม2เทียนทะเลโครงการนี้ด้วย ก็คือ การลงทุนใส่พื้นที่สีเขียวต้นไม้ต้นใหญ่ต้นไม้ให้ดอกสวยงาม เข้ามาไว้ในโครงการให้ลูกบ้านตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยแม้บ้านบางหลังไม่ปลูกต้นไม้แม้บ้านบางหลังจะเอาต้นไม้ออกทั้งหมดเลย เราก็ยังมีพื้นที่สีเขียวในส่วนกลางและพื้นที่สีเขียวหน้าบ้าน ทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยมันดูร่มรื่นดูมีความเป็น residential มากขึ้นซึ่งอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างไปจากโครงการบ้านจัดสรร ในแพ็กเกจราคานี้ทั่วๆไปที่เขาทำกันนะครับ ส่วนรูปแบบบ้านถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็น American cottage แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบธีมอเมริกันจ๋ามากนะครับพื้นที่ภายในพื้นที่ภายนอกการออกแบบการใช้พื้นที่ใช้สอยมันยังมีความเป็นไทยๆมีความเข้าใจในการใช้งานของคนไทยอยู่ค่อนข้างที่จะมากเวลามาเดินดูเองจะเข้าใจเองว่าพื้นที่ตรงนี้โอ้โหแบบนี้นี่คือคนไทยใช้แน่นอนนะครับ ส่วนบ้านเนี่ยทั้งสอง type ที่ผมพามาดู type 157 ตารางเมตรกับ type 165 ตารางเมตรจริงๆมันคล้ายกันมากเลยนะครับจอดรถ2คัน มีต่างกันแค่แบบ ขนาดพื้นที่ห้องนอนแบบ3ห้องนอนกับ4ห้องนอนเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยที่เป็นห้องนอนเยอะ หรือพื้นที่ใช้สอยที่เป็นห้องนอนน้อย และเรายังยืดหยุ่นพอที่จะทำให้ห้องแต่ละห้องหรือพื้นที่แต่ละโซนเนี่ยปรับให้มันเชื่อมโยงกันเป็นพื้นที่โล่งๆหรือจะซอยแยกเป็นห้องแบบที่เขาทำให้ดูมันก็ทำได้ทั้งสองแบบนั่นแหละครับ ซึ่งอันนี้สำหรับคนเลือกบ้านน่ะควรจะต้องเดินมาดูบ้านทั้งสองไทป์แล้วก็เปรียบเทียบด้วยตัวเองเพราะเขามีจัดไปให้ดูอยู่แล้ว ว่าเราเหมาะที่จะอยู่ไทป์157 หรือไทป์165 กันแน่ครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูของตัวโครงการ iconature พระราม2เทียนทะเลเฟส2ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการหรือไม่อยากจะพลาดชมรายการนะครับ อย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr.O หรือติดตามใน Facebook Fanpage Mr.O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ